สวัสดีครับท่านที่เคารพรูปนี้คือยูเทิร์น8เลนนะครับ บนถนนไฮเวย์ของเราทุกสายอะเวลานี้ยังมียูเทิร์นแบบโบราณแบบนี้ยังอยู่อีกเยอะนะครับยูเทิร์นพื้นราบ เราทำถนน4เลนเนี่ยมีเกาะตรงกลางแต่เวลาเราทำยูเทิร์นเราไม่ได้ใส่เกาะนะครับ แต่นี้ถ้ายูเทิร์นเราใส่เกาะตรงเนี้ยมันจะเป็นถนนที่ปลอดภัยนะครับถนนไฮเวย์ทุกสายเนี่ย ต้องเปลี่ยนยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาแบบเนี้ย ให้เป็นยูเทิร์น8เลนนะครับยูเทิร์น8เลนนี่ก็ทำง่ายจากทางนี้ไป500เมตรจากทางนี้ไป500เมตรก็คือเท่ากับ8เลนเนี่ยเท่ากับเป็นถนน1กิโลไอ้นอกนั้นก็ยัง4เลนเท่าเดิม เวลารถจะกลับรถเนี่ยมันเหมือนกลับในวงเวียนเลย จะกลับรถได้ตลอด24ชั่วโมงตลอดเวลาไม่ต้องกลัวรถทางหลักชนเพราะรถทางหลักเนี่ยเขามาเขาก็จะวิ่งซ้ายแล้วก็ ออกไปข้างๆแล้วก็มาเข้าแล้วมันไม่มีการชนท้ายนะครับ ฉะนั้นถนนไฮเวย์ทุกสาย ต้องเปลี่ยนยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาแบบนี้เป็นยูเทิร์น8เลนนะครับเนี่ยถนนสุขุมวิท ทุกสายเนี่ยแต่จริงๆแล้วเขาก็เตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับถนนเนี่ยเขาก็เตรียมไว้พร้อมแล้วแต่ตอนนี้ ถ้าจะทำไปยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ย ราคามันสูง ถ้าทำยูเทิร์น เนี่ยถ้าเนี่ยคือเขาก็ทำไว้แล้วเนี่ยนี่คือถนนใหม่นะครับถนน ทางหลวงหมายเลข225เนี่ยตรงนี้เขาก็ทำเผื่อไว้แล้วถ้าเราใส่เกาะตรงนี้แล้วก็ทำให้มันโป่งออกมาหน่อยนึงถ้าทำแบบนี้มันจะง่าย ถ้าไปทำแบบอื่นมันจะทำยากทำแบบนี้แค่ตีเส้น2เส้นแล้วก็ขยายตรงนี้นิดนึง รถทางหลัก2เส้นนี้ก็วิ่งตรงนี้ใส่เกาะแล้วปัญหารถที่จะชนก็ไม่มีนะครับ ทำง่ายสะดวก ทำได้ทั่วประเทศทางไฮเวย์ทุกสาย เหตุที่ต้องทำเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ รถบรรทุก เขาคันใหญ่ขึ้น เป็นรถพ่วงเนี่ยถ้าจะให้เบรก ตรงยูเทิร์น เขาเบรกกระทันหันนะไม่ทันนะครับ เหมือนกับไฟแดงก็เหมือนกันเนี่ยต่อไปทำไมประเทศสหรัฐอเมริกาเขายกเลิกไฟแดง เพราะว่า3วินาที พอมาถึงไฟแดงไฟเหลือง3วินาทีแล้วให้เบรกถ้าเป็นรถพ่วงจะเบรกไม่ทันนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็ควรจะเปลี่ยนไฟเหลืองให้เป็น10วินาทีไม่ใช่3วินาที เปลี่ยนให้รถพ่วงรู้หรือว่าทำตัวเลขใส่ก็ได้ ทางไฮเวย์เนี่ยต้องทำตัวเลขใส่ รถพ่วงเขาจะได้ไม่ ไปถึง3วินาทีเบรกไม่อยู่ครับ แต่ถ้าทำเป็นยูเทิร์นแบบนี้ก็ปลอดภัย ถ้าทำถนนไร้ไฟแดงก็ปลอดภัยถ้าทำยูเทิร์นแบบนี้แล้วเนี่ย ก็สามารถไม่ต้องทำไฟแดงเพิ่มและสามารถยกเลิกไฟแดงได้ด้วย เป็นถนนไร้ไฟแดงปลอดภัยเพราะรถสมัยใหม่มีรถพ่วงรถเทรลเลอร์รถคอนเทนเนอร์ จึงต้องเปลี่ยนแบบถนนแล้วนะครับถ้าไม่เปลี่ยนนี่อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้น ช่วยกันรณรงค์ใช้ยูเทิร์น แบบ8เลนนะครับถนนจะได้ปลอดภัยนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ดูจนจบสวัสดีครับ